อยู่ป .สี่ ผมอยู่ป .ห้า ครับ
มึงให้เด็กปมึงให้เด็กป .สี่ จูงมือมึงเข้าห้องเหรอเนี่ย
แต่ก็ทิ้งออก ตกลง
ยันหงายเลย
เรื่องสินสอดถามอะไรป่ะครับ
เรื่องสินสอดคุณจะให้กันเท่าไหร่นะ
ขายข้าว
ขอเท่าไหร่
ทองทองเส้นทองเส้นนึงครับ
เส้นหนึ่งกี่บาท
เส้นละกี่บาท
สี่บาท
เส้น
สามบาทครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้สัตว์
อ๋อนี่หลังจากต่อรองแล้วไงหลังจากต่อรอง
ลองแล้ว
เดี๋ยวนี่ถามถามผู้ใหญ่เลยโกทองจะตั้งแต่เป็นคู่ใช่ไหมสองสี่หกใช่ไหมทองห้าบาทห้าบาท
เฮ้ยสาวสาวจีล่วง สาวสาวจีล่วง
ห้าบาท
บอกดิ
คุณรู้ว่าทองสามบาทราคากี่บาท
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เงินเท่าไหร่ครับ
ถามครับ
นี้ไม่ทราบครับพ่อแม่คนซื้อให้
คุณแม่
แล้วเงินเงินกี่บาท
มีชั้นล่าง พี่ซีชั้นล่างมีเส้นร้อยเก้า
ห้าบาทด้วย
ห้าบาทตกลงกี่บาทครับแน่ครับ
ตกลงตกลงกี่บาท
ผมโดนตบจนเบอร์แล้วครับ
สามบาทครับ
แล้วเงินกี่บาท
ไม่เต็มบาทตกลงแล้วสรุปแล้วไม่เต็มบาทไม่เต็มบาท
สามหลึงใช่ไหมคุณอ่ะ
เงินเท่าไหร่นะ เงินเท่าไหร่นะ
เงินเท่าไหร่ครับ
เงินสองแสนครับ
นี่มึงเอาทองกับเงินอ่ะเก็บไว้แล้วก็มึงเอาทองเท่าน้ำหนักกูอ่ะแล้วมาขอกูดีกว่า
เนี่ย
โอ้โหนี่
อยู่ไอ้เจ๊มีแต่รู้ไว้นะ
ดูขนาดนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่
มึงบอก มึงบอกแม่มึงแล้วเก็บเงินไว้สองแสนนะมึงขอไว้มึงไปเย็ดมึงยันโตเลยสองแสนอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้อันนี้วิดีโออันนี้วิดีโอเผยแพร่ทั่วโลก สุภาพนิด
ว่าไงคุณเกณฑ์
เปลี่ยนเป็นร่วมเพศได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อนุญาต
ศาลถอนไหมถอนคำ
อนุญาตเลยชอบเลย
เซอร์ตรงตุ๊ดตุ๊ดแท้
กลับไปนี่อาจจะต้องไปขอเขามาครับ
นี่
แล้วจะไปขอไหมครับ
ไปครับ
พอ
เ
บอกเลิก
จะเลิก
บอกเลิก
จะเลิก
จะตก
ตอบได้เลยไม่ไม่เจอว่ะ
กลัวโดนโดน
จะช้อนแม่งเลยเนี่ย
ตอบเลยว่าเจอมาไม่ต้องกลัวแตก
กิ้งบอกว่าอะไร
เตรียม เตรียมเล่นตลกแล้วเตรียมเล่นตลกแล้วเล่นปอหม้อแล้ว
เสากระเทือน เสายัน
ตกลงว่าจะเลิกหรือจะไปขอครับ
แล้วเมื่อกี้เขาอยู่กับหัวคุณจะว่าไง
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าใช่ผัว
โอ้ย ไปยกเลิกยกฟ้องกันกัน
โบมหาผู้หญิงหาผู้ชายหาผัวนะหาโง่ๆอย่างนี้ด้วย
โอ้
เป็นพี่เขาบ้าเล่นวิ่งอยู่เลยลงน้ำ
ไอ้นี่
ไอ้ตัวเล็กไอ้มาผม
แม่อยู่แม่อยู่
ลงคุณจะไปขอมาเลยครับ
เขาเป็นไอ้นี่เขาเป็นพี่น้องกัน
แบบ
อยู่บ้านเดียวกันร่วมชน
คุณจะไปขอมาเขาใช่ไหมครับวันนี้
พี่น้องท้องชนกันเปล่า
เอาเลยศาลใช่ครับ
วันนี้เวลาว่า
ใช่ครับ
นัดเลยห้าโมงเย็นที่ปั๊มคาเทค
เฮ้ย
เดี๋ยวเข้าไปแถลงเลย
ได้ไหมครับเดี๋ยวพวกผมเป็นผู้ใหญ่
เดี๋ยวไปขมาเดี๋ยวไปขมาให้
เดี๋ยวไปขมาให้
เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่ให้ใช่ปะ
เฮ้ยเบิก
ใครเป็นกำนัน
เฮ้ยเบิกเบิกเบิกโจรอีกคนให้อ้ามอ่ะ
พยาน
พยานให้อ้ามมาเพื่อนเพื่อนเมียน่ะ
ซักพยานกันเนี่ย
อ้าวเขาจีบเพื่อนเมียอยู่
อ่างั้นอย่าอย่าแป๊บนึง
เขาจีบเพื่อนเด็ก
คัดกันนะคัดกันนะคัด
ปีใหม่คุณได้ตุ๊กตาตัวอะไรครับ
แปดร้อยครับ
คุณซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ตลาดน้ำครับ
ได้เฮียอะไรกลับมาป่ะครับ
ไม่ได้เลยครับ
ล่าสุดได้ปียังคะ
โอ้โหแต่เราคำถาม
จาก
เด็ด
จากป ห้าน่ะ
จากตั้งแต่ป ห้าตอนนี้ได้ปียังคะ
ตอนนี้มีเพศสัมพันธ์กับเขาหรือยังครับ
มีรูอ่ะ
มี
ไอ้สัตว์ตอบดิ
ดีเจมดดำดีเจมดดำสุภาพนิดนึง
ได้หรือยังครับ
ฝานะแต่เข้ม
กิจเกียรติกิจ
มีกิจ
พยานมาพยานมาแล้ว
เดี๋ยวเบิกตัวพยานแล้ว
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างอ่าสัมภาษณ์พยานสัมภาษณ์พยาน
เมียเขาอายุเท่าไหร่ครับประมาณครับ
ประมาณ
มีไหนเราที่หลอกมันอยู่
เออคนที่รออยู่
หกสิบเจ็ด
โอ้คนที่หลอก
สัตว์ตบอยู่ป สี่
สิบปีแล้ว
นี่ที่เขารู้เพราะว่าเขาจะเล่นเพื่อนเมียอยู่
น้องน้องน้ำเหรอครับน้องน้ำเหรอครับ
ขาวล้นเลย
น้องน้ำเหรอน้องน้ำเหรอเพื่อนน้องน้ำอะเพื่อนมันเหรอ
เอาดอกไม้มาทัดถู
เออ
เอาดีๆได้หลังจากป ห้า นี่ได้มีเพศสัมพันธ์กันหรือยังคะ
กับอีกคนเนี้ย
ถ้าหลังจากนั้นแล้ว
ไม่ได้เลย
ห่างห่างกันสักพัก
คำถามก็คือได้หรือยังครับ
ถามว่าจะกลับมายังกันใหม่หรือเปล่
กลับมาโดกกันหรือยังคะ
เวลามีไม่พอใช่ไหมครับห่างกันเพราะว่าไม่มีเวลาให้กันใช่ไหมครับ
กลับมาแล้วครับ
สัตว์มึงเป้อารักเลยสัตว์
เดี๋ยวเครื่องบินชนหน่อย
ไม่ได้ถามว่ากลับมามีอะไรกันหรือเปล่า
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมากับมันอยู่เปล่า
เอาครับ
เมื่อไหร่
ครั้งล่าสุด
เท่าไหร่ครับครั้งล่าสุดโอ้ยจำประเด็น
เมื่อวันวันที่วันวันที่สองมกราครับ
อุ้ยที่ไหนครับที่ไหนครับ
กูลืมไปหมดแล้วเรื่องพวกนี้
ที่ตลาด
ไม่จำเลย
ตลาดน้ำ
ตรงไหนครับ
เอาในตลาดน้ำเลยเหรอ
ในเรือเลยครับ
ในวัดเลยครับ
เฮ้ย
ยอด
ตรงไหนครับ
พระเจ้ามึงนี่ไม่เว้น
ไม่ได้การปากเหม็นนี่
ดีเจกิจดีเจกิจ
เอ้ยเดี๋ยวกูยืนหน้าตามึงหน่อยสองคนเด็กสองคนเนี้ยหน้าตามึงเราได้
เอายังไงครับเริ่มทำยังไง
เอาอย่างนี้ไหมกูโดนนะ
เอาตรงไหนครับในวัด
เห็นหน้าแม่งแล้วก็หาได้สัตว์
ศาลาวัดเอาตรงไหน
แล้วพระอ่ะ
พระ
แอบดูครับ
พระแอบดูอยู่รู้ป่ะ
ไม่เป็นใจป่ะพระ
พระถ่ายกล้องอยู่
ทุกวันนี้ที่มึงเฮี้ยอยู่
พระกับพระกับหัวไปเหมือนกัน
วัดรู้
ถูกต้องครับ
พระว่าไหน
วันนี้มึงจะเลิกครับวันนี้มึงจะเลิกครับหรือมึงจะคบเขาต่อ
อันนี้
มีหลายกล้องมีหลายกล้อง
มากนะคิดมากนะ
เฮ้ยหยิบสาวแน่น้องขายแน่
มีเหลืองมีเหลือง
สามจีเอาไม่อยู่
คิดมากนะ
สามจีมึง
สามจี
ทำไมตอบไปเอาเอาเลยไม่เอา
ตอนนี้จะกลับไปคบกับเขาไหมคะ
ไม่เอาแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดกลับไปเอาอะคะ
เอาทุกคนพิมพ์พิมพ์สารพิมพ์
แล้วถ้าเกิดกลับไปเอาเหรอคะ
ไม่เอาแล้วครับ
รอบวงนะ
ถ้าถ้าเขามีคนใหม่ก็ขอให้เขาไปดีครับ
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขา ไม่มีเหรอคะ
เออมึงก็เชื่อใช่ไหมครับ
ผมผมไม่เชื่อครับเพราะว่าผมเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว
แล้วตกลงมึงจะเอาอยู่ไหมครับกลับไป
อืมก่อนเลยไอ้ตัด
เออทีหลังแล้ว
จะไป
ตกไปแล้ว
มานานแล้วเขาไปนาน
เห็นเห็นตาตัวเองไอ้ตัดเมื่อกี้ไอ้เป้โทรไปยังไม่ผมยังไม่แน่ใจเลย
มึงยกมือขึ้นมาห้านิ้วครับ
หัวเขารับจากกันแล้วอ่ะ
ยกมือขึ้นมาห้านิ้ว
เป้โทรไปเลย
ถ้าผมเอาขอยบ้านไฟไหม้
เฮ้ยเอาพ่อแม่มันเอามันตายคนเดียวพอแล้วพ่อแม่เอาไว้เราแต่พ่อแม่มัน
ถ้ามึงเอาต่อขอให้ควยมึงขาด
ตลาดน้ำ
เอาเอาต่อขอขอให้ควยผมขาด
เฮ้ยตายไปดีกว่าโอ้ยขาดการรักษาพวกมึงอีกแหละ
ให้ตายเลย
พี่เอ็กพี่เอ็กครับพาผมไปหาหมอครับหมองแดกครับ
บอกอย่าให้โดนตัดควยเหมือนต้น
โอ้โหนี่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 ครับนี่ครับเหมือนคนนี้ครับเหมือนคนนี้
เฮ้ยเมียกูเข้าใจแล้ว
ไอ้ต้นตัดควยแล้วเหรอ
ดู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 ตรงเป้าดูตรงเป้า
ไม่เหลือ
สุนาเขาสุนา
ตัดเสร็จให้เป็ดจิกเป็ดจิกใช่ไหม
เขาไปดอง
อืมหมักไว้เก็บไว้ใช้
ตกลงว่าไม่เอาแล้วนะครับ
ไม่เอาแล้ว
ใครตัดไว้กูหยิบมาต่อเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่คือพยานทั้งหมดนะครับ
แล้วผมกลับไปเอาของรถชนตายครับ
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถเขาพัง
เขาบอกด้วย
แต่ห้าสิบซะมึง
แล้วเขาพัง
คนละห้าสิบนะทีเนี้ย
รถชนตายเป็นบอยตึงด้วย
ห้าสิบห้าสิบนะไอ้สัตว์
ทุกอย่างทุกอย่างเลย
มึงบอกว่าคนตายเฮียมึงขึ้นรถตู้คันนั้นไปว่าไง
นี่ว่านี่ว่าไอ้ถ้ารู้ว่ามึงไม่เอาอีกอ่ะออกจากบางทีนะ
เฮ้ยโทรศัพท์นี้โทรหาแม่มันจะซื้อโรงกี่ชั้นใช่ไหมถ้าแม่บอกปล่อยไม่เอาส่งนิติเวช
ลงบริจาค
ไม่เอาร่างกายถวายไป
พยานต้น
ใครจะพามันเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพยานปากโม
แรงดัง
เมื่อกี้ปากเอก
พยานไปโจยครับคุณจะเอาเขาตอบไหมครับกลับไปไม่เอาแล้วครับผมมีพยานฝ่ายโจทย์เป็นพยานนะครับ
ไปไปฝั่งนู้น
ไปจำเลยถ้าคืนจะเข้าไปทุกคืนใช่ไหมดูมันยันเช้าใช่ไหมถ้ามึงเห็นอีนั่นมาอีกนะนะ
โทรบอกกูก็
มึงบอกกูด้วย
บอก
ไปใส่ต่อ
คำนี้เลย
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้เอาตึงไปเลย
ต้องเอา
ขาดตึงมึงขาดใจตายแน่ไม่ทำตึงเนี่ย
แล้วไม่ต้องเอาเอาตึงเลยนะยกมือ
ป๋าไปไหนวะป๋า
พูดพูดมาว่าถ้าทำอีกจะ
ทำมาเนี่ย
ครับผมทำอีก
ได้ครับกู
ครับผมทำอีก
ครับผมทำอีก
ไม่ต้องลาออกไล่ออก
เล็กไปเอ้า
ไบเบิ้ลนี่ไบเบิ้ล
เอ๊ะกับไบเบิ้ล
ให้ผมลาไปออกจากซอยตึงเลยครับ
เฮ้ยฝาผ่าต้นมะขาม
แล้วมีอะไรจะอึดอัดใจจะระบายให้คุณ
นี่เขาไปอยู่
นภพฟัง
สารเยิ้มฟังหน่อยครับ
ไม่มีครับ
นี่รายการชักว่าวเช้านี้นะครับพูดสารเยิ้ม
คุณมีความในใจอยู่
ชักว่าวแต่เช้า
คุณมีความในใจจะอธิบายให้พจน์ฟัง
คุยกันยาวๆคุยคุยยาวๆเลยไหม
บอกเลยครับ
คุยกันยาว
ยาวอีกแล้วเดี๋ยวไม่คุยบนรถอีกคุยไปเลยตอนนี้
ๆคุยไปเลย
จบ
คุณอึดอัดใจเลยคุณ
คุยคุยกันยาว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ผมไม่ได้หลักใจนะครับเพราะว่าผมกลับไปผมว่าอยู่ตัวคนเดียวครับ
ต่อไปผมก็ตายครับเพราะว่าผมทำไม่ได้
กลับไปให้นัดให้ให้ผู้หญิงคนนั้นมามาที่ปั๊มเลยแล้วบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้ว
เออเดี๋ยวกูไปอยู่เป็นเป็นพยานให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลา
การการ
เดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวว่าสี่ร่วม
พยานแน่นะครับ
การหัวมันกระทืบมึง
เช้าจะไฟขับเหรอ
เช้าเว้ยเช้ามอจะของคุณดอก ดอกห้องห้องดอกไม้
รายการเราก็ไม่มีอะไรจะให้เรามีของมอบของสมน้ำหน้าคุณให้
ขอบคุณห้อง
มือนี่ มึงซื้อดอกไม้กำมากำหนึ่งเจอหน้ามันยงดอกไม้มันจะมือว่า ผมลาผมลาดีนะครับเลิกกันดีเถอะว่างั้นได้บวชว่างั้น
ขอบคุณร้านดอกไม้ฟลอร่า
ขอขอบคุณกองแก้วฟลอร่า
สถานที่สถานที่สถานที่ด้วยสถานที่
ออเฟอร์ลิสเหรอกองแก้วเฟอร์ลิส
สถานที่
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครัววังน้ำเขียวรีสอร์ท
เสื้อผ้า
ข้าวศพจากปุ๋ยที่
เสื้อผ้าหน้าผมมา
อย่าลืมนะ กลับไปเรียกมาเลยนะ กลับไปนี่โทรเลยนะ
เจ๊เจ๊เจ๊อยากเห็นเจ๊อยากเห็น
อยากเห็นหน้า
พยานพยานเยอะนี่เสเขาช่วยไม่ได้นะเสเล็กช่วยไม่ได้นะเว้ย
นี่เสื้อ
บริษัทสัญญามอบสามนิ้วให้คุณ
ชูสามนิ้ว
นี่นี่รายการสู้สู้สู้ สู้เพื่อชีวิต
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาประธานมาปิด
ผู้สนับสนุนหลักแต่เป็นทางการ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ด้วยกิจของข้าข้าสัญญาว่า เฮ้ยเขาเริ่มงอกแล้วเนี่ย
เขาหอม
เขาเขาเริ่มงอกแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
ถือนี่ด้วย
ดอกไม้จากกองแก้ว
บริษัทเราคือ
กองแก้วเฟอร์ลิส
รายการก็คือรายการสู้เพื่อแม่ ผมขอมอบ ชูสามนิ้วให้
สามรอบ ขอจบรายการในเพียงแค่นี้
เอ๊